ทบทวนในวันนี้คือท่านยังรอเสืออีกนิดนึงนะครับลูกเสือที่จะมาวันนี้
จังหวัดตราดเปิดฝึกอบรมทบทวนลูกเสือชาวบ้านเฉลิมพระเกียรติสร้างความสมานฉันท์ปลัดจังหวัดตราดเป็นประธานในพิธีเปิดที่ศูนย์จำหน่ายสินค้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์องค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดครับ เวลาเก้านาฬิกาเช้าวันที่หนึ่งกันยายนที่ศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์หนึ่งตำบลภายในองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราด นายวิรัต รัตนวิจิตรปลัดจังหวัดตราดเป็นประธานพิธีเปิดการฝึกอบรมทบทวนลูกเสือชาวบ้านตามโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์พร้อมด้วยนายวิเชียรทรัพย์เจริญนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดหัวหน้าส่วนราชการ โดยมีนายพีระเอี่ยมสุนทรป้องกันจังหวัดตราดเป็นผู้กล่าวรายงานการอบรม มีลูกเสือชาวบ้านจำนวนสามร้อยคนจากทุกอำเภอในจังหวัดตราดเข้ารับการอบรมใช้เวลาในการอบรมรวมสองวันด้วยกัน ระหว่างวันที่หนึ่งถึงสองกันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าโดยได้วิทยากรในการอบรมจากชมรมวิทยากรลูกเสือชาวบ้านจังหวัดตราด พร้อมวิทยากรพิเศษจากหน่วยงานต่างๆและใช้งบประมาณสนับสนุนจากศูนย์ปฏิบัติการลูกเสือแห่งชาติและกระทรวงมหาดไทย การอบรมครั้งนี้เป็นไปตามโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ผ่านกิจการลูกเสือชาวบ้านเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบห้า พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณสยามกุฎราชกุมารเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ห้ารอบ หกสิบ พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยมีวัตถุประสงค์ในการฝึกอบรมเพื่อแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ทรงพระราชทานกำเนิดลูกเสือไทยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่ทรงรับกิจการลูกเสือชาวบ้านไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ ร่วมแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และสืบสานความเป็นเอกลักษณ์ที่ดีงามของชาติไทยเสริมสร้างความสมานฉันท์ภาคประชาสังคมลดปัญหาความแตกแยกลดปัญหายาเสพติดและสร้างจิตสำนึกให้เกิดความร่วมมือของประชาชนเพื่อร่วมกันพัฒนาและแก้ไขปัญหาชุมชนและสังคม ปลัดจังหวัดตราดบอกว่าการจัดอบรมทบทวนลูกเสือชาวบ้านครั้งนี้ทั้งวิทยากรในการฝึกอบรมคณะกรรมการตลอดจนเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องรวมทั้งลูกเสือชาวบ้านที่เข้ารับการฝึกอบรมล้วนเป็นผู้เสียสละ จิตอาสาเสียสละเวลารวมทั้งแรงกายแรงใจให้กับการอบรมเพื่อให้เป็นไปตามเจตนารมณ์ของโครงการต่อไปครับ
อบรม บ่มนิสัย ให้มีใจ รักชาติ